สวัสดีค่ะ วันนี้ Max Numm จะพาเที่ยววัด วัดทรายขาว ตั้งอยู่ที่เลขที่ หนึ่งร้อยสิบสาม หมู่ สอง บ้านทรายขาว ตำบลแม่ฮี้ อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน วัดทรายขาว ก่อตั้งเมื่อพุทธศักราช สองพันสองร้อยหกสิบเก้า ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซุ้มประตูโขงของวัดทรายขาวจะมีสีแดงโดดเด่นประดับด้วยกระจก ด้านหน้าพระอุโบสถ จุดเด่นที่สะดุดตาคือองค์พญานาคเจ็ดเศียรสององค์ มีความเด่นสง่ามากเลยค่ะ เพราะมีเจ็ดเศียรลำตัวเดียว องค์พญานาคเจ็ดเศียรนั้นถือได้ว่าเป็นตระกูลพญานาคที่สืบสายพันธุ์มาแต่ครั้งพุทธกาลเลยค่ะ มีความใกล้ชิดพระพุทธองค์และพระพุทธศาสนา เกล็ดพญานาคเป็นสีรุ้ง วัดทรายขาวเป็นวัดเก่าแก่ของชาวพม่ามาตั้งแต่สมัยนั้นเลยค่ะ เนื่องจากพบหลักฐานคือพระปานปอง ซึ่งเป็นพระพุทธรูปสวมเครื่องทรงในแบบพม่า ภายในพระอุโบสถ มีพระพุทธรูปองค์สำคัญ คือพระสิงห์รุ่นสาม อายุประมาณ แปดสิบ ปี เรามาชมบรรยากาศภายในพระอุโบสถกันค่ะเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันคือ พระมหาสมศักดิ์ สุภเมธี หรือที่รู้จักกันดีในชื่อตุนะ เป็นพระสงฆ์ชาวไทย และรองเจ้าคณะจังหวัดแม่ฮ่องสอนแห่งวัดทรายขาว เรามาชมบรรยากาศภายในวัดทรายขาวกันค่ะพระพุทธรูปองค์ใหญ่สีขาว พระสมเด็จพระมหาสมณโคดม ประดิษฐานอยู่ลานกลางแจ้ง คู่กับพระเจดีย์องค์สีขาว เบื้องหน้าองค์พระจะเป็นร่องน้ำและทุ่งนา ภูเขาเขียวขจีของอำเภอปาย วัดทรายขาวจึงเป็นอีกหนึ่งจุดท่องเที่ยว ที่นักท่องเที่ยวที่เป็นนักปั่นจักรยานชอบผ่านมา เนื่องจากที่ตั้งอยู่ห่างจากตัวเมืองปาย หรือถนนคนเดินปายไม่ไกลนัก จึงเหมาะเป็นอีกหนึ่งเส้นทางจักรยานสำหรับผู้ชื่นชอบการปั่นจักรยานเที่ยวชมวิถีชีวิตชุมชนสายน้ำ และทุ่งนาสีเขียวระหว่างทางจากตัวเมืองมายังวัดทรายขาว ขอบคุณค่ะ สำหรับการรับชม พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ